ว่าโลกธรรมพระศาสนาพระโคหลวงมาแล้ว 2564 ปี เปิ้นนาบ้านในบ้านว่าบ้านก่อนเมืองห้อมตามฉันซ่อมมาโดนว่าบ้านคนกำลังดี พอเยสากำลังมีพอต่อสีกำลังรวยพอคนช่วยมีหลาย การค้าขายความเจริญหนทางเดินพัฒนาการศึกษาความสูงไผกับมุ่งหาผล เปิ้นมาไผอยากทุกข์ไผพากันไปเป็นโจรผู้ใดอยากยืดโดนในรักษาความสะอาดผู้ใดอยากฉลาดแต่เข้าวัดฟังธรรมเดี๋ยวขอโทษผู้ที่มาฟังลำบ่แม่นบอกแม่นสอนตักเตือนกันเป็นหลักการธรรมดาปะมาโทมาจุโนปะทังผู้มาฟังจำเอาแล้วถ้าว่าเราทำดีมีศีลธรรมประจำใจก็ให้ไทยทำเอามันสิคอยเจริญ ไปเรื่อย เรื่อย โอ ละนอ นวลนวล เออ เอาว่านี่เพิ่นว่าคนผู้ดีกับงามเราอยู่กับความปากไอ้ถูกยากละว่าเป็นน้ำสิ้นว่าต่อเหตุจนเวียนเบาตายแต่ปากเข็นผู้อื่นทุกยากบากี่คันหลังยาวเมียผู้อื่นเขาผัดว่างามจนเสือเมียผู้อื่นเขาผัดว่าเตอว่าโก้ว่าดำว่ามันบ่เป็นคำว่ามันบ่ละเอียดว่ามันบ่ละเอียดเว้าเป้าเว้าโผบัดว่าถึกแม่โตดำดำเบิ่งแน่ปัดเราไปหลายแง่ว่าดีวาสนาบัดเขาได้ลูกมาเป็นสิบเป็นเก้าบัดว่าเขาดูเด้าดูสีดูซ้ำมีความบอกไปน้ำลอยอันพันแง่บัดเขามีลูกแพ้ผัดว่าเขาบ่ดี นามสกุลนั่นลูกดกแน่นะเพิ่นว่าซั่นนี่ตีกันดีดีแม่ฉะนั้นเพิ่นจะคอยเอิ้นคน คนเท่านี้อยู่บ่อนใดไหลแม่เพิ่นว่าคนคนนี้บ่อนไหนแน่เป็นคนสิว่าคนอยู่น้ำห้อยบ่แม่นเด้นอป่าบัดเห็นน้อยผีบาเดินมาไก่พาห้อยผีบาตัวนั้นน่าโอ้ยเขานั่นบ่แม่นคนเอิ้น คิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนคู่พระอ่านข้อคุ้ย บัดมาเขียน คุณพระอ่านข้อคนบัดมาเขียนปัดเอาตัวข้อคุ้ยไปใส่นอนหนูหน่อยข้อคนเลยลืมจ่อยบ่มีหาสิขีดหอดสั่งมาเป็นจังสันโอ้ยคนนี้คิดเบิ่งเอา สัมพ่อคนเฮาเว้าคิดเบิ่งสาคักๆสัมพ่อคนเฮามักชอบไปแต่ทั้งหลายหมายแต่ความดีนั่นมันบ่คือกันหนอความผิดโตทอฟ้าสังอำไว้บ่จามความผิดเพิ่นทอเส้นยาหาว่าทอผู้เขาบัดความผิดของเราส่วนบ่จาอำไว้มันผิดไปแต่ตอนต้นโอ้ยขอคนเพิ่นลืมใส่บัดข้อคุยนอโยทายมาเขียนไว้ว่าใส่โค คนเอ้ย โอ้ยน้อยเอ้ย นาง ฉะนั้นบุญหลายสายเง่าแมนบ่อีพ่อข่อยกับเจ้าจังข่อยได้เห็นหน้าเห็นตาบุญบ่หลายสายบ่เง่าก็คือผัวข่อยนี่ละตายแล้ว คือเมียเจ้านั่นละตายแล้วผัวตายโดนละไหลแม่ตั้งพ.ศ. 2548ข้ามวนข้าหลองข้าล่ำอยู่นี่จังไหนจังว่าบุญหลายสายเง่าอีแม่จังข่อยได้เกิดเป็นคนบุญบ่หลายสายบ่เง่าว่านั่นตายแต่ยังบ่ท่านเกิดตายแต่ยังอยู่ท้องดินฟ้าก็บ่เห็นผู้ที่มีบุญหลายได้กระโดดโลดเต้นไปตามเรื่องตัวละครตามบทตอนและจังหวะเพิ่นแต่งไม้เฮาเต้นสิ่งที่เฮาควรเว้นคือแสดงเป็นตัวซัวแสดงตัวนอกเรื่องเสียงท่านก็บ่ดังยังขี้ไล่ให้ได้ยังในระหว่างมัชฌิมะรู้จังหวะและดนตรีปีซ้อก็พ่อแล้วแนวใดดีใดชั่วคนเล่าลู่โพดโทษแต่ผู้อื่นชั่วตัวท่านบ่เบิ่งเงาองค์พระพุทธเจ้าเพิ่นรู้ก่อนจังสอนคนเพิ่นสร้างตนในบ่วอนละเพิ่นจังสอนคนใดทำเพิ่นตรัสรู้ได้คือทำอริยสัจสี่เป็นของดีประเสริฐแท้มีไว้ทุกประการหนึ่งสัตวโลกทุกท่านเกิดใส่ในกองทุกข์ทางโลภะปฏิเทศนาถูกขอบง่ำเฮาไว้แม่นมีเงินหลายหลายไปเก็บฝากธนาคารเอาไว้ประจับกันเรียกค่าไทยผู้ว่ามีนอนไหนผัดน้ำขาขึ้นห่างโอ้ยจนหายก็บ่ทาม แล้วอีแม่เอ๋ยอันซุ่มจนกะย่านไปหาลักออกของเขาผู้เอาไปก็เป็นทุกข์ฮอดบ่มีดงลีเมียก็บ่ได้ ไปหานอนอยู่น้ำป่าเฝ้าเถียงไห้เฝ้าเถียงหน้านอนทงนั้นแล้วก็นอนนอทงนี้เอ้ย โอ้ยนายพ่อ กาเป็นตายว่าน้อยายเอ้ย โอ้ยนอ โอ้ยนอ เอ้ย นาง เอาขึ้นมาลูกโมเอาเป็นประโยชน์เป็นอีหยังเมืองอุดรภาคอีสานของเฮานับตั้งแต่โคราชมาฮอดหนองคายเป็นหยังจังค่อยเว้าลาวแม่นว่า มีที่มาต่อเพิ่นว่าลาวเป็นไทยไทยเป็นลาวเป็นจังไหนเอายาวมาแค่เฮาบัดเนี่ย ขอดนตรีพ่อชื่นใจเนาะเถ่า อาตายแล้วมันสิล่ำบ่ได้เด้ เอาศาสตร์นี่คือศาสตร์นี่เด้อสมมติท่าเอ้ย ศาสตร์หนาก็คือศาสตร์สิมาไหลล่ะ สนุกกินสนุกฟ้อนสนุกล่ำไปโลด อย่าไปย่านอันซ้ำหนีซ้ำสินนี่เนาะแม่นบ่ ย่านเท่าย่านมันจะคอยบ่ปวดขา เอาวันนี้จังวันโจบทบาประชันก่อนสอนกาวก่อนเล่ามาอยู่อย่างริมน้ำแม่ของเล่าได้นำพี่น้องมาคล้องทางหลวงบางทางเวียงจันทน์ริมโขงทงหลวงว่องอยู่จนถึงอัตตปือบางแสนปากบ้านหางเล่านั้นนาละมาข้างอยู่นี่หยุดนี่หยุดไปบ่ไขพวกหมอลำวันได้ก็พร้อมบ่ศึกษาข้าเต้นเน่งเด่นกาจังพากันด้วยความนิยมมันหน่อยหมอลำพุ่มตำลำแต่แก้วน้ำมาแก้วข้าขันดอกกอดฟังอาสิได้เก้าสอนไทยอยู่สุโขทัยไอ้จันเล่นเกินเขาเผาชนจนดื้อมีหนังสือหนังเสียนอันเลี้ยงกันคำแต่งคำแต่งคำแต่งพอคุณล่ำคำแหงผู้ปันดิตจิตคนเอาขึ้นดวงวันอยู่สุโขทัยนั้นมีหกสกษัตริย์ข้อแผ่นดินในมองมองสุดส้มจูมพื้นทั้งในมิระคันขึ้นแทนกันขันแข็งให้ในแข่งโลกงอโลกหอนางเจ้าสู้ท่อพระองค์สร้างแงงหองอันเมืองอยู่นอสโนชื่อว่ากุณครศรีอยุธยาพายังยังได้มีกษัตริย์สร้าง33น้ำหนอต่อจากเพพม่า พม่าพม่าเลยย้ายไปหนีล่ะผู้ใหญ่จากนี้ใหญ่จากนี้สร้างต่อกรุงทนอันสิ้นตนงานหยัง15 ปีเลยห่างเจ้าตากสินคนสร้างจะพิก็จริตมันยาได้ยาพระบาทเจ้าประหารด้วยทองจันทร์พ้นเหตุการณ์บางนั้นปัญญาอยากษัตริย์สือจังใดของเรื่องแทนต้มมันก็เลยย้ายไปย้ายตามลำน้ำเจ้าปัญญาตะวันดอกอยู่นั่นละคนละขอบทางขอบทางของงานแม่พญายังในทรงพระนามว่าองค์พระพุทธยอดพระจุฬาโลกลือเดชมาสั่งกรุงท่านนี้เรียบนักค้อนนอนยังจังให้ถือหลักว่าเป็นคนไทยใส่ยาวใส่ยาวบาลามตาขาวขาวไหลยังงาสิดูข้าเบาหลอกคน เอาอันนี้เล่านั้นแล้วจังได้จังหล่นมาอยู่น้ำไทยไทยเป็นอยากจะมีเล่าความกันเต็มอันแม่นมันเป็นอย่างแต่แบบลูบ่ทางคนไทยน้องพอเอาเล่าฟังสายไปเป็นเพิ่งเพียงเดียวจังได้เกิดคนเขียวญาติแย่งสงครามรวมทางไทยทั้งเล่าไว้ควรคุ้งฟ้ามาหาราชวงศ์เจ้าเนาเมืองเลียงไพเลยสู่ไทยบ่ได้หนีไปสนเพื่องยวนกองทัพจะได้ส่วนรวมแล้วราชาถอยลงมาเมืองกรุงให้เล่าไหลยาวเล่าจังตกความผีน้ำกันแตกซาภาคอีสานแม่นเสียงเล่าเสียงเหี่ยวห้วย แล้วนับมาแต่ใส่ไหลแม่นับมาแต่บ้านหน่วยไข่แก่งจันดอนดูบ้านซองโก้บึงพระรามเขตขอมเย้าอ้อมเล่าจังห้อมเหลือหน่อยดินแดนแผ่นเป่าเล่าจังมาอยู่พี่เต็มพื้นภาคอีสานนับแต่บ้านกุดดูผู้พันค่ำทำผาแดงยอดยักษ์แก่งพยุงกุดหงโดมขียักษ์ขี้นี่นอนเกือกเท่าบ้านเก้าดงล้านดอนสารหัวยี่เก่งกุดบักเป้งสองฝางทงกำว่างนั่งอ่อนหน่อย อีจ่อยหอยสามขาจังได้หาทางเป็นเมืองบ้านเป็นหลักฐานเฮาอย่างเมืองไทยใส่แงวใส่แงวไปไทยแล้วก็แล้วเดี๋ยวนี้แม่นไทยแต่ว่าภาษาใช่เพิ่นกัดตั้งสำเนียงเป็นหลักเสียงของเล่าดังแต่ละครั้งนั้นเพิ่นจังปันแดนไว้ของเล่ากองใหญ่กองใหญ่จังเป็นประเทศไทยให้เจ้าเล่าทุกมือสุขบ่ได้จ๋าเบาต่อกัน เอาเด็กเดินยืนมือมาเลี้ยวเนาะใกล้สิ ขอถามพี่ถามน้อง ถามว่าจังไหน อยู่นี่เบิดสุผู้สุคนแล้วพวกเจ้าเคยเป็นหนี้สหกรณ์กันแน่บ่ บ่ หลักว่าสิถามจังสันว่ามันยุ่งสำไหน หลับผู้มีเงินเหลือใส่ยาเยี่ยมหลายเด้อเงินดอกบัดพ่อมีใส่หนี้มันสิยุ่งผู้จ่ายเงิน เพิ่นว่าเงินคำนี้เงินคำนี้ไก่เจ้ามันเป็นเขาคืองู ป่า แม่ยายเอ๋ยถามดีจังสีใดถามหายสีไรส้น เป่าพื้นคนนี้แม่ใส่ยำใส่ยำเห็นเขามาถามนี่ปานเห็นผีปอบบัดเจ้าของเห็นโลกหนีน้ำกองปันไลฟาดเป้าพื้นนี่มีอยู่ทุกหมู่บ้านตั้งแต่มีคนเสีย คนรวยกระดังกันถึงค่ายผู้มีหลายเป็นหนี้หลายผู้มีหน่อยเป็นหนี้หน่อยคนจนจ นได้เป็นหนี้น้อยๆ ไปยืมไผก็บ่ได้เพราะเขาอยากบ่ส่งคืน ลางคนใจมองคืนบังเกิดต้อยตีกัน สัมปปีสัมพันธ์พองพนันกันไว้ กันยืมมาโดนหลาย กันนาดเอาไปใส่อยุโรนไหลผัดออกดอกออกตอบแทนกับบ่ได้เจ้าของหนี้เพิ่นไล่ตาม พองหนี้เขาพองหนี้น้ำเสียงหมาเฮาเป็นบนบน ผู้ลางคนจึงเขายึดได้มั่งเฮือนหนีบ้าน เพิ่นว่าการเป็นหนี้บ่จำเป็นอย่าหาเหตุเป้าเทศบอกแกงแสดงไว้เสื้อฟังเอ้ย นายาว พ่อใหญ่มองเขา
อย่าไปใกล้หมอลำผู้ชายเด้อสองคนมองนี้มิตรเบาหวานทั้งนั้นเด้อ จักหน่อยก็สิเป็นคนแม่สวงขึ้นมา ล่ำ นกยุงทองให้ลูกให้หลานให้ลูกศิษย์เบิ่ง
พ่อใหญ่เสริมกับพ่อใหญ่ประยุนเนาะ พรเอาอยู่ปานเป็ด เอาอันนี้เมื่อนั้นอารุณขึ้นสวยมาอุ้มไม่พระองค์เจ้าลักไปบนสั่งเก่งงามในนาทีดักพระโลหิตประคันกาบาประชาสมปนวดโอวัฒนาตนเบงกอนโลเกหีบิโกปะสัมพันธาพ่อแต่นจ่าดังมาพระองค์เจ้าภูมิเดียวโดยละว่ามีเจ้าของหมองมนต้นทูบุกขวัญจะประคองเมืองกุกกระเบนลำบาด